ทำไมตื่นเร็วจัง ตื่นมาก็ดูงงๆนะ ฮะ ว้าจูกิจุนไอ ตื่นแล้วเหรอครับ ตื่นมาก็ดูงงๆนะ ตื่นมาก็ดูงงๆนะ หลับตาอยู่ดีตื่นขึ้นมาเลยเหรอ เหรอ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอครับฮะ ตื่นแล้ว อารมณ์ดีไหม อารมณ์ดีไหมทำไงต่อ ทำอะไรต่อดี หืม ทำอะไรต่อดี ฮะหันมาทางนี้ลูกหันมาทางนี้ โอ้ยอิจฉาจังเลยดูผู้ชายเขามีขนตายาว คิ้วเขาก็มี แม่อยากได้จังเลยลูก แม่ไม่มีแบบนี้เลยลูกโล้นไปทุกอย่างเลย โอ้ยเนาะได้มาจากใครเนี่ยฮะ โอ้ยเราดูจมูกนะเราดูจมูกเนาะจะโด่งไหมจะโด่งเหมือนป้าป่าไหม ตอนนี้ยังแมบอยู่ <laughs> หันมาทางนี้ลูกหันมาทางนี้ ดูอะไรหันมาทางนี้จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ครับ ดูอะไรหันมาทางนี้ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> อารมณ์ดีไหมอารมณ์ดีไหม อารมณ์ดีไหมทีนี้ตื่นแล้วอารมณ์ดีไหมตื่นแล้วตาโตเลยอารมณ์ดีไหม อารมณ์ดีไหม หลับแล้วอารมณ์ดีไหมเออเออ